สวัสดีค่ะเจนะคะ คือตอนนี้เนี่ยพี่ๆทีมงานเขาเพิ่งส่งตอนจบของ Angel Beside Me มาให้ค่ะ ก็ คือตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าแบบพอทุกอย่างมันมาแบบประกอบกันแล้วนะจะเป็นยังไง คืออยากดูมากๆแล้ว เราไปดูกันว่า reaction เจนจะเป็นไงนะคะ จะร้องไห้ไหมนะ ยาย
มิคาเอลลานซาลาดอนเอคิสนาอาเรส
เป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเจ็บเท้า
โอ๊ย
เดินไม่ไหว
โอ๊ยน่าตีไม่ไหวอะ
เราชอบนะเวลาฝนตกอ่ะเราจะได้ขึ้นไปนอนบนเตียงกับเธอ เทวดาบอกอ่ะ
นายนี่เป็นคนบ้าจริงด้วย
โอ๊ย
นะ
ฉันซึ้งอะ
นายจะให้ฉันทำอะไรฉันยอมหมด ขอแค่ให้นายอยู่กับฉันนิ่งๆนะสมชาย
ฉากในตำนานจะมาแล้ว โอ๊ยฉันไม่ไหว โอ้
ดีมากเลย
ไม่ได้ต้องการพรวิเศ
โอ๊ยเพลงใหม่อ่ะว่าเปลี่ยนเมือง
ษ ขอแค่สองมือนี้ที่ไม่มีวัน
เวอร์ชันหลิน
ปล่อยมือกัน
เพลงใหม่เวอร์ชันหลิน
ตอนนั้นน่ะโอ๊ย
นางนี่ร้ายจริงๆนางสมชาย
โอ๊ย
จบแล้ว
ครับผมเพิ่งดู EP 12 จบไปนะครับ ซึ่งเป็น EP ตอนจบของ Angel Beside Me เทวดาท่าจะรักนะครับผมบอกเลยว่า เขินตัวเองมาก คือ EP 12 ที่ผมได้ดูไปเนี่ย มันมีครบรสมากๆ ทั้งดราม่า ทั้ง comedy นะครับ ทั้งโรแมนติก มันตลบอบอวนไปหมด ซึ่งผมรู้สึกว่า ที่แบบดูมา 11 EP อะไรเงี้ย EP 12 อ่ะ เป็น EP ที่แบบ พอผมดูมาตลอดทั้งเรื่องแล้วผมรู้สึกว่า เขินตัวเอง เขินที่เล่นไปครับผม
เห็น reaction เจนขนาดนี้แล้วเนี่ย คือไม่ดูไม่ได้แล้วนะ บอกได้แล้วว่ามันบีบหัวใจมาก มันแบบ คือพยายามจะไม่ร้องแล้ว แต่มัน ไม่ได้จริงๆอะ นี่ขนาดเล่นเองคือแบบมันรู้ทุกอย่างแต่ก็ยังร้องค่ะ ก็อยากให้ทุกคนดูกันนะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 ค่ะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้บน LINE TV นะคะ บ๊ายบาย